ตีเนียน
สนับสนุนโดยน้ำดื่มสิงห์ ช่วงที่แล้วก็ได้รู้แล้วละค่ะว่าพี่แจ๊คพี่จิวหายหน้าหายตาจากวงการไปไหนมา ส่วนช่วงนี้มาฟังพี่เขาเล่ากันต่อค่ะ ว่าจากศิลปินดูโอคู่ขวัญจะผันตัวมาเป็นพ่อค้าครีมได้ยังไง
เราก็ปรึกษาว่า วงการเราไม่เข้าไปแล้วว่ะ
เออ
พอเหอะแจ็คเพราะว่าเด็กตัวใหม่ๆเนี่ยขึ้น
ไม่อยาก
เออ
มาแรงกว่าเราเยอะ
ค่ะ
เขาเรียกว่าเป็นผลิตภัณฑ์ใหม่มัน
เออ
อ่า
เยอะ
เยอะเยอะ
มันเริ่มเยอะ
ถ้าเราไม่
เราเริ่มแก่
จริงๆอ่ะเยอะจริง
แล้วแล้วเราแล้วเราก็ถ้าเราจะอยู่เบื้องหน้าอย่างเดียวเนี่ยมันก็น่าจะงานน้อยลง
ใช่ครับ
เพราะสมัยนั้นเนี่ยผมโกงอายุด้วยนะ
เยอะ อ่า
อ่า
ๆแปลว่าอะไร
เวลา
เออแปลว่าอะไร
โตอายุหมายว่าเวลาใครถามเนี่ยเรา
บอกกี่
อ่า
ก็ต้องบอก
ขวบ
ให้น้อยๆ
อ๋อแล้วโกงกี่ปีตอนนั้นโกงกี่ปี
ตอน
โกงไปสามปีสี่ปี
นี่ ตอนนั้นเนี่ย ตอนนั้นยี่สิบอะต้องบอกยี่สิบกำลังดูดี
อ่า อ่า
อ๋
เด็กกำลัง
อ่า
อดู
ยี่สิบวัย
แต่ตอนนั้นมัน
อ่
อ๋อ
ที
ยี่
ดู
า
ตอนยี่สิบสามแล้ว
ยี่สามยี่สี่อะตอนยี่
อ่า
ยี่สิบสามยี่สิบสี่แล้ว
สี่แล้ว
สมัยนั้นคือแก่แล้วเห
แก่
แก่
รอยี่สิบ
แล้ว
แล้ว
แก่
สาม
อะไรต้องสร้างภาพ
แล้ว
อ๋อ
ต้องสร้างแต่สมัยนี้แบบว่า
เออ
หลักฐานต่างๆมันมันโชว์แล้ว
ชัดเจน
โหชัดเจน
บัตรประชาชนวาง
ขุดได้ค่ะ
เออเช็คในเน็ตซึบแป๊บ
แล้วขุดได้ค่ะ
สมัยก่อนจะแบบว่าต้องต้องสร้างภาพนิดนึงว่า
เดียวรู้เรื่อง เออ
ต้องต้องวัยใสนะวัยทีนต้องขายดี
เออ
อ่
นะแต่ถ้า
เออ
า
แก่แล้วนี่คือแบบจะภาพจะพดไปอีกแบบ
ไปอีกแบบ
โอ
นึงเลย
หนึ่ง้เรามีความฝันนั้นตอนเด็กว่าเราอยากทำอะไร
อยากเป็นนักธุรกิจ
อยากเป็นนักธุรกิจ
อยากเป็นคนรวย
อืมอยากเป็นคนรวย
อ๋อเป็นคนรวย
แล้ว
อยากมีเงินเยอะๆ
ชัดเจน ชอบ
เออ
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 ไม่บอกตรงนะ
อยากอยากตื่นมาแล้วบอกว่า
ไม่ต้องทำอะไรเลยอ้าวโอ้โห
เอาเท่าไหร่
เอาเท่าไหร่
เอาเท่าไหร่เอออย่างงี้เออเออเท่าไหร่
เออ เออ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 
คือโตขึ้น
จ่ายเท่าไหร่
ได้เท่าไหร่
มีตังจ่ายอ่ะ
อ่าฮะ
เออ
เอออยากเป็นแบบนั้น
อ่าฮะ
มี
ไง
ไม่
ตังค์ใช้จ่าย
ความฝันอ่ามี
อ่าค่ะ
คือคือมีความฝันอยากมีตังค์
อืม อืม
ไม่อยากไม่อยากแบบว่าลำบาก
อ่าฮะ
เออ
เออ
ทีนี้พอเริ่มมาเริ่มทำธุรกิจตอนแรกๆเนี่ยมีปัญหาไหม
อ่า ตอนแรกๆนี่ไม่มีใครรู้จักของเราอ่ะ แล้วเราไปให้ใครเขาก็เขาก็จะรู้จักในในแบรนด์ดังๆในห้าง
อืม
อ่า
ค่ะ
ถ้าไม่รู้จักอะไรเนี่ยครีมอะไรเนี่ยครีมแบบ
อะไรเนี่ยแบบปั่นเองที่บ้านหรือเปล่า
จะลองหน้าฉันจะเย็นหรือเปล่าวะเออ
เออ กวนเองหรือเปล่า
กวนเองหรือเปล่
มีประ
อ๋อ
า
หลอดหรือเปล่า
อ๋อ
มีอยไหมอะไรอย่างเงี้ย
ใช่มีอย.ไหมใช่
ค่ะ
ก็เลยเริ่มเริ่มต้นก็คือคนในวงการด้วยกันที่ตอนนั้นเรายังอยู่ในวงการก็เอาเอาไปลองใช้ดูไปลองใช้ดูไม่ต้องจ่ายตังค์
เออ ครับ สมัยนั้นมันก็ยังไม่ไม่ได้สบายแบบตอนนี้นะใช่ไหม
ใช่ ก็ยังสมัยก่อนยังใช้แพ็คลิงก์
ขายของก็ยาก
เออ
มีแพ็คลิงก์ขายขายของกันในนั้นเลย
เออ
ขายของในแพ็คลิงก์เห
สั่งสั่ง
ปิ๊บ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 มาเลยนะ
รอส่งไปอย่างเงี้ยเหรอ
Easy Call
สั่งซื้อสองกระปุกห้ากระปุกอย่างนี้เลย Easy
ส่งเข้ามาในแพ็ค
เออ
Call ไป
ลิงก์เหรอ
เป็นแพ็คลิงก์ฮะ
ใช่
อ๋อ
แล้วมีตัวแทนจำหน่ายยังคะสมัยนั้นก็
ยังยังยัง
แต่ไม่มียังไม่มี
ยังด้วยขายเองลุย
เออ
เดินขายเอง
กันสองคน
คือเมื่อก่อนนี้จะบอกเล่าให้ฟังว่าเมื่อก่อนนี้มันลำบากมากก็มีคนพาไปที่จังหวัดแพร่บอกไปขายที่นี่สิอย่าพาเข้าไปขาย ไปขายในเล้าไก่
ในเล้าไก่
ไม่อย่างนี้นั่งมอไซค์กันขับมอไซค์ข้างหน้าผมนั่งกลางถือตะกร้าข้างนี่อีกอีกคน
ผมก็ถือเนี่ย
<laughs> เคยเจอสองคนนี้
อยู่ข้างหลัง และพื้นที่เป็นอย่างเงี้ย แล้วนั่งอยู่อย่างเงี้ย อย่างเงี้ย แล้วเก่ง
อายไหมอะตอนนั้นเราก็แบบรู้สึกว่า
เออ
ก็
แบบเอ้ยไม่ไม่น่าเหมาะกับเราไหมอาชีพนี้
รู้สึกท้อแท้ไหมนี่คือปีปีหรือสองปีแรกที่ขายใช่ไหม
ใช่
ใช่
พอไปปุ๊บเขาก็ประมาณสักห้าหกโมงเย็นแล้วก็เจ้าของอ่ะกำลังให้อาหารไก่อยู่เขากำลังตักให้
<laughs> ผู้ผู้หญิงผู้หญิง
ผู้หญิงอยู่
หน้ามัน
ก็อ้าว
เลยไหม
พี่ดาราเขาเอาเอาเอาครีมมาขายเอาวางไว้ตรงนั้นน่ะเดี๋ยวเดี๋ยวให้อาหารไก่ก่อน
เราไม่ไปช่วยเขาให้เลยเหรอ
นั่งรอเราก็นั่งรอเอ๊ะ
เออ
เป็นเป็นภาพที่ติด
ให้อาหาร แล้วไก่เป็นพันตัวแล้วก็จะให้เป็นลางอ่ะแบบ
โอ้โห
อืม
รอรอจะจะมืดแล้วโอเคแล้วมานั่งอะไรอะเนี่ย
ไม่รู้ว่าต้องใช้ไหมใช้ทำไมอะไร
แล้วมันจะดีเหรอ
เออ
อย่างเงี้ยเนาะ
ดาราเขาบอกก็ดีเอาไปเถอะ
เออ
นี่คือแบบว่าใช้ว่าอาศัยว่าดาราเข้าไป
ดาราบอก
ดาราบอก
อ่า
โอเค งั้นเอาทิ้งไว้ก่อนแล้วกันถ้าดีก็เดี๋ยวค่อยมาจ่ายถ้าไม่ดีเดี๋ยวมาเอาคืน
อ๋อ
เพราะอย่างนั้นเลยครับ
เราทิ้ง
ยอม
ก็ทิ้งไว้แล้ว
ไว้เขาก่อนเลยฮะ
ลงทุนบิกบุกตลาดอย่าง
ใช่
เออเราก็อยู่อย่างนั้นอ่ะทำอยู่งั้นมาประมาณสักปีหนึ่ง
นั้นเลย
ก็คือให้ให้ให้คนลองก่อน
ใช่
แล้ว
แล้วก็
ฮะให้ลอง
เขาดีแล้วเขาโทรกลับมาหาเราไหม
อ่าใช่ต้องมั่นใจในสินค้าก่อนอันดับแรก
ใช่
ค่ะ
อ่า
อ๋อ
แล้วเขาก็จะ
คุณภาพ
เออ
ค่ะ
เขาก็โทรกลับมาแล้วก็
แล้วตอนนี้เขายังเป็นลูกค้าเราไหมเจ้าของเล้าไก่เนี่ย
โอ้ยังยังอยู่ครับ
ยังยังอยู่
ว้
สิบหกปีแล้
ก็คือ
าว
วยังอยู่
ตัวแทนเนี่ยคนที่ขับมอเตอร์ไซค์อ่ะเป็นตัวแทน
โอ้เป็นตัวแทนจำหน่ายเราเรียบร้อยแล้ว
เขาโอเคเลยนะแบบเออ
โอเค
ได้ใจ
เออ
อ่า
ได้ใจ
ในใจก็คือเรา
สนิทกันเลยครับสนิทกัน
สนิทกัน
อ่ะเรียกได้ว่าแบบ
สนิทกันเลย
อ่า
บุกเบิกกันมาอย่างยากลำบากแล้วกว่าจะแบบผ่านมาเจออุปสรรคมากมายเห็นบอกว่ามีตัวช่วยพิเศษ
ธุรกิจคุณบอกคุณเหนื่อยคุณเหน็ดเหนื่อยปีสองปีแรกเนี่ยแล้วพอคุณมาบูชากุมารทองใช่ไหม
สิ่งที่เห็นผลทันตาคือ
อ่า
คืออะไร
อ่ะให้จิวว่า
อันดับแรกคือกุมารเนี่ยเรามีตั้งแต่เด็กๆแล้ว
ครับ
นะฮะมีตั้งแต่คุณตาแล้วว่าเอ้ยเนี่ยเลี้ยงแบบนี้แบบนี้แบบนี้นะ
คุณตาบอกมาตั้งแต่เด็กว่าเลี้ยงแบบนี้
เขาก็เลี้ยงแบบเนี้ยเรียกกินเรียกอยู่อะไรเงี้ยปกติไม่สนใจไงคือมันเป็น
แต่เราไม่สนใจ
อ๋อ
ของที่แบบอยู่บนหิ้งพระก็ไม่สนใจเลย
อ๋อ อ่าฮะ
พอเรามาค้าขายปุ๊บแล้วเฮ้ยทำไงมันมันดีขึ้นน่ะ
เออ
เพราะว่าเศรษฐกิจมันเริ่มไม่ค่อยดีด้วย
ไม่ นางกวักก็แล้ว
กวักไม่มากวักไม่มา
ไม่มาไม่มา
กวักกวักก็แล้วอะไรก็แล้วเราก็อยาก
เทพเทพต่างๆกันแล้วก็ไม่มา
ค่ะ
จะเป็นแห้งจงแห้งเจียมีหมด
มาหมด
ไปหมดแล้วเราไปมาหมดแล้ว
โอ้ มีหมดแล้ว
อ่ะแล้วใครแล้วแล้วแล้วเริ่มมาเริ่มต้นที่กุมารทอง
ลงยันนะไม่เอา ก็เลยก็เลยบอกว่าก็ถามคุณแม่ก่อน
ตัว
ค่ะ
เอาอะไรดีอ้าวตาบอกว่าคุณตาบอกว่าให้เอานางกวักเอ้ยให้เอากุมารทองไปไง อ้าวเฮ้ยตอนแรกก็นางนางกุมารทองเหรอแล้วนางกวักต่างแตกต่างกุมารทองยังไงไม่เหมือนกันเหรอก็ค้าขายเหมือนกัน
อ๋อ
ก็เริ่มศึกษาไงเริ่ม
อ๋อ
เออเริ่มศึกษาเออเริ่มอยาก
ศึกษาว่ามันแตกต่างกันยังไงวะ เอ๊ะ
ก็เลย
รู้
ทำไมรักยมแตกต่างกันก็
อยากรู้
ค่ะ
เริ่ม
เอาแล้วแล้วนางกวักกับกุมารทองแตกต่างกันยังไงอ่ะพูดมาแล้วก็
ศึกษา
นางกวักก็กวักเงินกวักทองเท่านั้นเอง
ก็คือแค่กวักมาเงินมาเงินมาเงินมาแต่กุมารทองคืออะไร
อ่า ใช่ครับ เฝ้าบ้าน
เฝ้าบ้าน
เฝ้าสวนไร่นา
ครับ
ค้าขายพายกระซิบแล้วก็คุ้มครอง
ค่ะ อ๋อ โอเคหมายถึงว่าเราขอในเรื่องเหล่านี้ได้
อ่าขอเรื่องนี้
อ๋อ
ก็เลยรู้สึกว่าเอ้ยมันมันดีเนาะก็เลยเอาที่บ้านมาไว้ที่ออฟฟิศเลย
ครับ
มันก็เริ่มดีขึ้นดีขึ้นแล้วก็ศึกษาว่าจากกุมารทององค์เดียวแล้วเราอยากอยากมีหลายๆองค์บ้างทำยังไง
อ๋อ
เราเริ่มศึกษาไงว่าลองให้ตัวเองก่อนเฮ้ย ถ้าเราบนน่ะเขาบอกให้บน
เออต้องบนไหม
อ่าว่าว่าเดี๋ยวทำอันนี้สำเร็จเดี๋ยวจะ
บน แล้วก็บอก
จะให้อัน
อ่า
เอาของอันนี้ให้นะ
นั้นนั้น
ขอตัวแทนหน่อย
อ่ะ
อืม
ฉันต้องการต้องการปิดตัวแทนจังหวัดนี้เพราะปิดยากมากถ้าปิดได้จะหาเพื่อนมาให้อยู่ยี่สิบองค์แล้วมันก็เลยได้
อืม
อ๋อทีนี้ก็เลย
มันได้คือได้
ก็เลยมาเป็นหมู่คณะ
ได้ข้ามคืน
เราก็เฮ้ยตายละยี่สิบองค์ได้พอดีทำไงเราก็ต้องหาตอนนั้นน่ะเน็ตไม่มีก็เลยบอกว่าถามคนเฒ่าคนแก่ว่ากุมารทองที่ไหนเนี่ยดังๆบ้าง
ดังๆอ๋อ
ก็เขาบอกว่าเป็นวัดสามงามจังหวัด
นครปฐม
นครปฐมไม่นี่นี่นี่วัดนี่นะก็เลยบุกไปกัน
ไม่เดี๋ยวผมถามนิดนึงคือกุมารกุมารทองเนี่ยคืออะไรก่อนดีกว่า
อือฮึ เดิมสมัยโบราณเนี่ยเขาจะเลี้ยงลูกกรอกกัน
อ่า ลูกกรอก
คุณแผน
ลูกกรอก
คืออะไร
คุณแผนตายในท้อง
คือ เด็กที่
เด็ก
อ๋อ
ตายในท้องแม่
ที่ตายในท้องแล้วคลอดออกมาโดยที่ไม่มีชีวิต
แล้วก็ยังแล้วก็ตาย
อ่าแล้ว
เออค่ะ
แล้วก็เอา
ก็ตาย
ตายตั้งแต่อยู่ใน
ไปฝังเงี้ยเหรอ
เอาเอาไปฝังแต่
ท้องแหละ
อ่า
อ่าถ้าเป็นคุณแผนเนี่ยเขาก็จะ
อ่า
ควักออกมาแล้วแล้วก็จะทำพิธีกรรมต่างๆแล้วก็เอามาเป็นลูกนะ
อ่า ก็คือก็คือเชิญดวงวิญญาณมาเป็นลูกอยู่ในวัตถุอะไรสักอย่างหนึ่ง
เหมือนกัน อ่าก็ศพเนี่ย อ่าใช่คือลูกกอกกับกับกุมารทองต่างกันลูกกอกคือเป็นศพเด็กกุมารทองคือสร้างด้วยจากดิน
อ๋อโอเค อ่า
อาถัง
โลหะ จากไม้จากงา
อ่า
กระดูก
จากอะไรกระดูกอะไรก็แล้วแต่
แต่เชิญวิญญาณ
คือเป็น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 
ใช้วิญญาณ
เด็กเข้ามาอยู่
อ๋อคือเป็นเป็นแร่ธาตุต่างๆเนี่ยที่ผสมกันเป็นเป็นองค์ขึ้นมา
อ่าปลุก อ่า เป็นตรงตามตำรา
แล้วก็ไปเชิญวิญญาณที่ไหนก็ไม่รู้
อ่าใช่ครับอ่าเข้ามาครับ
เข้ามา
ครับ
ต้องบอกก่อนว่า
อ๋อ
แล้วมีที่แบบว่าเข้ามาแล้วไม่ใช่เด็กหรืออะไรอย่างงี้
ก็มีครับมีครับมีก็แฝงแฝงเข้า
แฝงเขาเรียกแฝง
แฝง
มาจะเป็นวิญญาณสัมภเวสีต่างๆมาขออยู่ขอกิน
อ่าอ่า
อะไรอย่างเงี้ย
ก็คือมาขอบุญจากเรานั่นแหละ
จริงๆจริงๆเนี่ยจะบอกว่าบางครั้งเนี่ยคนที่บอกว่าเนี่ยคุณมีเด็กตามนะคุณมีเด็กตามนะ
อ่าครับ
อ่า
แล้วไปหาร่างมาให้อยู่เอาตุ๊กตามาให้อยู่แล้วบอกเชิญเข้ามา
เป็นเรซินมาอยู่อย่างเงี้ย
ไม่ได้
ไม่ได้
ผิดนะไม่ได้ไม่ได้
ผิดเลยเพราะว่า
เป็นสัมภเวสีใช่ไหม
อ่าเป็นสัมภเวสี
คุณอาจจะเอาเจ้ากรรมนายเวรของคุณเองนะที่เกาะติดนะเชิญเข้า
หวาย
อ่า
บ้าน
นั่น
เกิด
อ๋อ
แล้วมาอยู่ในในนั้น
เข้ามาอยู่ในบ้านมันก็จะเละ
ก็มีคาถา
แต่เอาเรากลับมาเรื่องกุมารดีกว่าว่า
อ่า
ค่ะ
กุมารที่เรามีอยู่เนี่ยเรามีทั้งหมดกี่องค์
อ่า
หนึ่ง
โอ้
ตอนนี้
พัน
ฮะ
หนึ่งพันหกร้อยห้าสิบสี่องค์
หนึ่งพันหกร้อย
นี่ นี่คืออยู่ด้วยกันเป็นพัน
ใช่แล้วก็
นี่เรียกว่าเป็นกองทัพเลยดีกว่า
มีมีอยู่แล้วก็แบ่งให้จิวไปด้วย
เออ
อ่าตอนนี้แบ่งมา
อยู่ที่บ้าน
แบ่ง
ที่บ้าน
ครึ่ง
กันดูแล
ที่บ้าน
อ๋อแต่คือ
อ่าครึ่งหนึ่ง
ค่ะ
บ้านบ้านนี้บ้านแจ็ค
อ่าบ้าน
บ้านแจ็ค
ก็จะเก็บไว้บาง
แจก
ครับพันก็
ส่วน
ครับ
มีพันประมาณพันกองค์
พันกว่าองค์ผมขอดูแล้วล่ะฮะผมมาถึงที่นี่แล้วผมไปดูกันเลยแล้วว่าองค์ไหนเป็นยังไงแนะนำทางแสงเขา
ไปดูเถอะ พันกว่าองค์พันกว่า
ไปพันกว่าองค์
ช่วงหน้ามาชมกุมารทองพันกว่าองค์ของพี่แจ็คพี่จิวกันนะคะในคู่ซี้ตีเนียนค่ะ
คู่ซี้ตีเนียน